สวัสดีครับผมเราขอนำเพื่อนๆมารับชมการจำลองแมตช์การแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนจริงคู่ดึกประจำค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเวลาตีสองนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True Premier Football หนึ่งและสองให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันวันนี้เราขอนำทุกท่านมาที่สนามกูดิสันพาร์คเป็นเกมที่เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลและเพื่อนๆอยู่กับแอดมินเก่งจากช่อง YouTube เก่ง พี ซี Gamer จะรับหน้าที่ในการฝึกภาคบรรยายคู่นี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนจริงนะครับ อ่าครับเกมกำลังจะเริ่ม สิเจคมพร้อมแล้วลิเวอร์พูลได้เขี่ยเริ่มก่อนนะครับเป็นทีมเยือนนี้จะบุกจากฝั่งขวาไปซ้ายส่วนเอเวอร์ตันเจ้าบ้านบุกจากซ้ายไปขวาครับสรุปตารางคะแนนตอนนี้เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่สิบหกของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแข่งไปสามสิบสามนัดมีอยู่สามสิบคะแนนส่วนลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่สองนะครับสามสิบสามนัดเท่ากับอาร์เซนอลแต่ว่าเป็น รองที่ประตูได้เสียรับที่ตามอาร์เซนอลอยู่ส่วนแต้มเท่ากันที่เจ็ดสิบสี่แต้มกลับมาดูเกมของคู่นี้จะเป็นอย่างไร โรเบร์ตสันดักบอลของฝั่งเอเวอร์ตันได้แล้วไหลมา ทางซ้ายระบอลจากดิอาสมาครับแล้วโรเบร์ตสันมอง มองข้างหน้าอย่างไม่ได้เปิดเข้าไปลุ้นแล้วต้องรอแม็กอลิสเตอร์มาช่วยเชื่อมกับโชต้า โชต้าให้กับแม็กอลิสเตอร์แล้วถึงโรเบร์ตสันเปิดมาซาร่าได้โขกแล้วตรงออกแรงปัดนะครับแม่พิกฟอร์ดโอ้โหทักทายจากลิเวอร์พูลจริงๆเราเพิ่งมาทราบอาการบาดเจ็บของเดโกโชต้าตอนที่เรากำลังทำคลิปอยู่นี่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับว่าเกมจริงเนี่ยโชต้าไม่สามารถลงสนามได้ครับส่วนของตำแหน่งผู้เล่นของลิเวอร์พูล ครับดูเล่ดูบอลของเอเวอร์ตันบ้างดูเล่มาจะให้กับคาร์เบิร์ตลูวินกลายเป็นโรเบร์ตสันที่มาดักไปได้ ไปบอลของลิเวอร์พูลแล้วครับแม็กอลิสเตอร์ ให้กับโชต้า โชต้าแทงต่อให้กับดิอาสดีดขึ้นมาไม่ได้มองเพื่อนเลยครับติดการ์เนอร์ ฮาร์เวิร์ดลูวินดูเล่เอเวอร์ตันก็จะสวนเร็วไม่ได้ครับลิเวอร์พูลเช็คอำนาจอยู่แต่ว่าหลุดมาเหมือนกันครับดูเล่ดูเล่ทางซ้ายมีแล้วโอ้โหลังเลแล้วฟันได้กลับมาแก้ตัวไว้ได้ครับแย่งคืนกลับได้กับฝั่งของลิเวอร์พูลโรเบร์ตสัน โรเบร์ตสันตรงกลางกับเอนโด ถึงโชต้าไปต่อแม็กอลิสเตอร์ลุยดิอาส ลีอาส คืนโรเบร์ตสันเลยครับเล่นกันที่ริมเส้นใหม่ทางฝั่งซ้าย แม็กอลิสเตอร์ ไปไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งใหม่แล้วขยับหลอกโรเบร์ตสันครับทางซ้ายหลุดมาเหลือมองแล้วอูในเขตโทษเปิดย้อนกลับมาโอ้โหเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับช็อตนี้ของโรเบร์ตสันพิกฟอร์ดคว้าไปได้ออกบอลเร็วมาก็ไม่ดีไปเข้าทางครับบอลถึงดิอาสอยากแทงมาที่โชต้าไม่ ติดฝั่งในแล้วของตันออกก็แม่โจดัด แบนเวตกับเคียวทิ้งไม่ได้ ทุ่มของลิเวอร์พูลโรเบร์ตสันมาที่โชต้าอเล็กซานเดอร์โนดีขึ้น เดี๋ยวโกโชต้าโชต้าหนีได้เราให้ที่เอเลียนคืนมาที่เดี๋ยวโกโชต้าแล้วโอ้โหก้มหน้าก็จงซัดแล้วก็ข้ามคำอย่างน่าเสียดายครับโอกาสของโชต้า ทำชิง คืนกับ จังหวะที่เอเลียนย้อนกลับมาให้นะครับแล้วได้ ลองวางเท้าดูครับโชต้า โอกาส จะขึ้นนำของลิเวอร์พูลได้ทักทายอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ายิงข้ามคานเป็นอย่างน่าเสียดายครับโชต้า เปิดจากเก็บตัวของเอเวอร์ตันครับพิกฟอร์ด ปวดมาแล้วเอเลียต เก็บได้ที่ฝั่งของเอเวอร์ตัน อาริโซเกให้กับกาเนอร์ แรนเวตอากลับมาที่กาเนอร์งัดมาให้คาร์บวินเจอกับฟันไดครับมงสรมา เก็บได้ที่ลิเวอร์พูลกับแม็กอลิสเตอร์แม็กอลิสเตอร์ไปที่โชต้า โดโกโชต้ามาถึงเอเลียตแล้วดิอาส ซ้ายขวาเลือกวันขวาให้กับซาร่าไม่ได้ครับติดฝั่งของเอเวอร์ตัน แม็กนิว วายแม็กนิวเล่นกับคาร์บวินเจอฟันไดที่ตามประกบ ไม่ผ่านฟันไดแล้วครับ ลิเวอร์พูลที่รอย้อนโชต้าเห็นซ้ายวิดาเราขวาซาร่าเติม อ่ะครับเดจีสายมิโคเลนโก ซาร่าในขอด่วนไหมครับกับมิโคเลนโกไม่เสียงเล่นสั้นใหม่ที่โชต้าโชต้ามาในเครโดนสกิดยังไม่ยอมล้มครับครึ่งบอลในกรอบโอ้โหโจช็อตที่สองไปนี่ไม่ไปไม่รอดเลยครับโชต้า เปียทิ้งไปก่อนครับแอชยังกดทิ้งมาโคลวิน ให้กับดูกุเล่ดูกุเล่เจอควานซ่าสไลด์แล้วเป็นบอลจังหวะได้เล่นต่อเนื่องของเอเวอร์ตันหมูเสียต้องต้องเป่าหยุดเกมก่อนเลยครับโอ้อาการบาดเจ็บของอับดุลลาดูกุเล่ โอ้โหจะต้อง ต้องต้องเรียกแล้วครับไม่ไหวเลยครับโอ้โหดูกุเล่ เจอเข้าหนักช็อตนี้ของ เชเรลคอนซ่านะครับโอ้โหจากด้านหลังนี้ <laughs> โอ้รอดพ้น ใบแดงไปด้วยนะครับคอนซ่าเอาเราต้อง โอ้มีแก้ไขเลยครับส่ง โอนาน่าครับลงมาแทนครับฝั่งของเอเวอร์ตันต้องย้อนคืนไปให้เลยครับฝั่งของลิเวอร์พูล ก็มาเริ่มกันใหม่แล้วครับดูกุเล่ไปต่อไม่ไหวครับเป็นโอนาน่าที่ลงแทนแล้วไปมาที่มีโคเลนโก้ ไปขวางอยู่จังหวะของคอซ่าเราจะเจอกับอเล็กซานเดอร์อาโนดาบที่สองโอ้โหแต่อัดเลยครับ สุดท้าย บอลไปโดนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนครับออกไปแล้วเราก็เป็นลูกเต็มมุมของเอเวอร์ตัน จะเปิดนี้ด้วยซ้ายดูว่าจะได้ลุ้นอย่างไรเปิดมาของแม็กนิวแล้วได้โคกับอเล็กซานเดอร์โนแถวสองเป็นการ์เนอร์ คาคอฟสกี้ไปช้าเสียให้กับลูดัสบอลที่เอเลียตแล้วไปที่ดีอาร์แล้วมองซาร่าเติมต้องรอโชต้า โชต้าเลือกที่ดีอาร์ไปต่อกับซาร่าซาร่าขวามีขยับแล้วถึงอเล็กซานเดอร์โนอเล็กซานเดอร์โนมีชูมือขอยังหาช่องจะส่องเอง <laughs> ด้วยซ้ายติดหากับโอนาน่าบอลของเอเวอร์ตัน ไหลมาที่การ์เนอร์แล้วโอ้โหดูหาช่องดีครับหลุดมาทางฝั่งก่อนแล้วครับคาร์เบิร์ตลูวินเจอกับเฟอร์กิลฟันไดโอ้โหสุดท้ายฟันได จิ้มออกด้านหลังไปได้ครับมาลิเวอร์พูล แต่ผ่านไปได้นี่ก็มีโอกาสได้ลุ้นเลยนะครับโอกาสเมื่อสักครู่ของโดมินิกคาร์เบิร์ตลูวิน มาลุ้นจังหวะนี้แต่มุมของเอเวอร์ตันแหละครับก็ยังดูเก่งๆด้วยกันทั้งคู่นะครับไม่มีใครที่อยากจะพลาดก่อนเปิดซ้ายของแม็กนิวมาแล้วโฉบมะมงโอ้โหแอชลียังครับ โอ้ได้ลุ้นของเอเวอร์ตันอีกครั้งหนึ่งครับ หลอกให้แล้วด้วยครับโอ้โหแต่ว่าสะบัดนี้ก็ ดูจังหวะนี้ก็ห่างไกลไปเยอะครับลูกโหม่งของแอชลียัง โอ้โหเบื้องนี้ปล่อยให้แล้วนะครับตัวตัวพยายามจะสะบัด ให้ให้เข้ากรอบแต่ว่าก็หลุดไปเยอะครับเริ่มเซตขึ้นมาใหม่ฝั่งของลิเวอร์พูล ซ้ายที่โรเบอร์สัน ลิเวอร์พูลก็ไม่อยากที่จะพลาดเสียประตูก่อนนะครับว่า หมายถึงเส้นทางการลุ้นแชมป์ของเขาอาจจะถูกตัดออกไปเลยก็ว่าได้นะครับ โรเบอร์สัน เกมที่เหลืออยู่ก็สามทีมสำคัญอย่างอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ไม่มีใครที่อยากจะพลาดแล้วครับโชต้า ให้กับฮาวิเอเลียตเอเลียตไหลมาแล้วอเล็กซานเดอร์โน <laughs> จะยิงก็แต่ติดแบนเวต อาดูนาน่าระวังซ้ายมีคอนซ่าขวางอยู่ยังได้ครับลิเวอร์พูลอาต่อซาร่าซาร่าเจอกับมีโคเลนโกมีโคเลนโกเจอกับซาร่าโอ้โห มาหาบอลไม่เจอกับซาร่าเจองัดจังหวะนี้ นาน่า เลือกขึ้นมามีโคเลนโก ไปไม่ได้ต้อง รอเพื่อนนะครับ แบนเวต อาถึงคาร์บลูวินแล้วโอ้โหเติมมาเกี่ยวบอลไม่ถึงครับเสร็จลิเวอร์พูล เอนโด กลางเนี่ยยังถ่ายบอลไม่แม่นเท่าไหร่กลับขึ้นมาเอนโดอาถึงโชต้าเดี๋ยวโชต้าเจอกับตาคอฟสกี้ โอ้โห เจอสกิดนี่หลุดจากเท้าเลยครับโชต้าแล้วก็วางยาวมาทางขวา โอ้โหแจ็คแฮร์ริสันเพิ่งได้เห็นแล้วเกมนี้ เราดูกล่าวว่าทิ้งส่วนไปแต่ว่าโอ้โหเจอโรเบร์ตสันไปเช็คนะครับแล้วสุดท้ายแข่งของฟานไดก็ เช็คระยะอยู่แล้วครับ ยังไม่มีข้อผิดพลาดนะครับแนวรับของลิเวอร์พูลในเกมนี้ ฟานไดเปิดออกมาซ้ายเก็บได้ที่ดิอาสเชื่อมกับแม็กลิสเตอร์แล้วพอมาถึงเดโกโชต้าแล้วได้ปั่นโอ้โห เปิดแป๊บเดียวก็บ้ามาได้ประตูขึ้นนำสำคัญในช่วงท้ายครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลหนึ่งศูนย์กับจากเดโกโชต้าที่วันนั้นเนี่ยไม่สามารถลงสนามได้แน่นอนนะครับว่า ข่าวคราวมีการบาดเจ็บมารบกวนอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับโชต้าในช่วงท้ายฤดูกาล เพิ่งหายกลับมาช่วยทีมได้ด้วยนะครับ เอาดูโชต้า มาเลยวางเท้าแล้วโอ้โหซัด ผ่านมือของวิฟอร์ดเข้าไปสวยงามครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลบุกมานำเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์ค เรากำลังจะจบครึ่งแรกด้วยนะครับนี่เป็นประตูสำคัญของลิเวอร์พูลเลยครับ โอ้โหเนี่ยเกมกำลังจะจบด้วยการเสมอครึ่งแรกแต่ว่ามาได้ประตูจากโชต้านาทีสุดท้ายด้วยครับ
Goal for Liverpool, number twenty, Diogo Jota.
โทษมาครบแล้วด้วยนะครับครึ่งแรกสองนาที อาวุสินก็เป่าจบเกมสี่สิบห้านาทีแรกกลายเป็นว่าเป็นทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเลยครับบุกมานำเอฟเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูจากคนนี้นะครับเดียโก้โชต้า ในนาทีที่สี่สิบห้าครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับจะกลับมารับชมแมตช์สำรองคู่นี้กันต่อในครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับผม ครับเรากลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับอีกสี่สิบห้านาทีครับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับถูกลิเวอร์พูลบุกมานำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากประตูช่วงท้ายครึ่งแรกของดิโก้โชต้าฝั่งของลิเวอร์พูลแล้วครับ ครึ่งหลังดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสกอร์นี้ก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้สำหรับลิเวอร์พูลครับ การ์เนอร์ เล่นกับแม็กนิวพวกเขาก็ดูจะเล่นลำบากเหมือนกันนะครับพยายามจะตอบโต้ลิเวอร์พูลกลับคืนไปบ้างเลยก็จ่ายไปก็เสียนะครับแต่ว่ายังได้อยู่โอตาน่าไอทีไหวแม็กนิวมีช่องถึงการ์เนอร์อาเนอร์มาที่อดิศักเกรซัดไกลโอ้โหเบาไปครับแบบตรงตัวของอาริสัน ได้โอกาสทักทายเริ่มข้างหลังมาสี่นาทีนะครับจากอดิศักเกร โอกาสยิงถือว่าไม่มากด้วยกันทั้งคู่นะครับเอเวอร์ตันไปสองครั้งตรงกรอบแล้วก็ลิเวอร์พูลเป็นสี่ครั้งได้มาหนึ่งประตูอ่ากับลูดิอาสดิอาสจีมาแล้วเจอรวบในเขตต้นโอ้โห แบบนี้ โอ้ดูครับผู้ตัดสินว่าอย่างไรครับช็อตนี้ดิอาส โอ้โหแล้วเป่าให้แล้วด้วยครับ อาชียัง ใบเหลืองเลยครับโอ้โหไปรวบใส่ดิอาสแบบนี้คือเจอความเร็วเล่นงานใส่เลยครับแล้วมาดู โอกาสจะขึ้นนำไป สองศูนย์ ของลิเวอร์พูลจากจุดโทษของโมเมดซาร่าแหละครับ ดวลกับจอร์แดนพิกฟอร์ดของฝั่งเอเวอร์ตัน หาโอกาสที่จะได้ลุ้นนี่ห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์ด้วยสายของซาร่าดูจะหลอกได้หรือไม่แล้วยิงโอโชเซฟครับโอ้โห โอ้พิกฟอร์ดไม่ลงครับว่าหลอกไม่ได้ครับซาร่าแล้วลิเวอร์พูลยังนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ โอ้เซฟของพิกฟอร์ดครับยังอยู่ในเกมครับเอเวอร์ตันนี่ขยับเปลี่ยนเลยครับแต่ว่าแม็กนิวถูกถอดออกไปครับ เอาเป็นทางด้านดาจูมาที่จะลงมาแทนนะครับ ริมเส้นของฝั่งเอเวอร์ตันทั้งสองฝั่งทั้งแจ็คแฮริสันแล้วก็แม็กนิวนี่ยังทำเกมไม่ได้ครับ เป็นดาจูมาที่ลงแทนแล้วซาร่า เอาซ้ายโอ้โหยิงจุดโทษไม่เข้านะครับซาร่าเจฟฟอร์เซฟแล้วตะลุยมาเองแล้วตัวพลิกได้ซ้ายซาร่าไม่ผ่านครับเป็นแบทเวทแค่ทิ้งมาก่อน บอลเก็บได้ที่อเล็กซานเดอร์โนลิเวอร์พูลลุยใหม่ครับเอโด ออกซ้ายโลซันโลซันขยับเข้าด้านในไม่ไล่ไม่เข้าก็คลึงบอลหาช่องให้เพื่อนใหม่ก่อนครับดิอาสดิอาสโยกนี้ได้ ปืนมาที่เอโด ดูบุญมาตั้งใหม่ครับที่เชเรลคอนซาทางฝั่งขวาอเล็กซานเดอร์โนมาถึงเอเลียตไหมตากอสกี้สกิดมาได้เดี๋ยวจะเข้าทางซาร่าเก็บถึงเอนโดมาที่แม็กอลิสเตอร์ซัดโอ้โหติดตากอฟสกี้แล้วเอเลียตตามไปล้วงใหม่แล้วยิงครั้งนี้ก็ยังติดอยู่ครับรับซ้ำโอ้โห ดูสกัดมาไม่ดีแต่ว่าช่วยหม่งสกัดเทียวมาได้ กันเวทเจอบีครับอาชียังโหหลอกผ่านมาสองด่านได้แล้ววางทิ้งมาข้างนอกก่อน หายติดเฟอร์จิลฟนายลิเวอร์พูลเจ้าตัวที่สองให้ได้แล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าให้ครับโอ้โห โดมินิกคาร์บอลวินได้ฟาวล์นะครับ เฟอร์จิลฟนายต้องมาเบรกเกมที่เอเวอร์ตันจะ วางยาวตอบโต้สวนกลับไปครับทาคอฟสกี้ จะได้วางให้เพื่อนไปลุ้นกันข้างหน้าต่อนะครับ หนึ่งประตูก็ลุ้นตีเสมอให้ได้ก่อนฝั่งของเอเวอร์ตันเปิดมาที่แจ็คแฮร์ริสันวันนี้ส่งน้องกับเกมน้อยมากครับแจ็คแฮร์ริสันเรามาที่แอชลีย์ยังได้ฝากมาเสาสองซัดเลยครับโอ้โหตีเซฟของอาริสันยังตีเสมอไม่ได้ครับโอ้โห ได้วางด้วยซ้ายแล้วด้วยก็เปิดมานี่จังหวะวางเท้ายอดเยี่ยมแต่ว่าอาริสันเลยครับ reaction ของ ศูนย์จุดสามศูนย์ ครับ เร็วนะครับช็อตนี้ป้องกันไว้ได้ทันครับ โอ้ลงมาทาจูมาเกือบจะได้ตีเสมอให้กับทีมนะครับ มาดูเตะมุมนี้ของเอเวอร์ตันอ่ะครับนิ่งนอนจับได้แล้วลิเวอร์พูลผ่อนนำก็ผ่อนเกมลงไปด้วยนะครับเปิดเตะมุมมาเสาแรกอาจยังได้คงอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหบีเซฟไม่ได้ครับอาริสันบอลยังไม่ออกครับเอเลียด เกี่ยวกลับมาต้องมาเซตกันใหม่ครับลิเวอร์พูลมีเสียสมาธิไป สองจอที่เอเวอร์ตันน่าจะได้ประตูตีเสมอครับเพราะเขายังทำไม่ได้ครับ ชมซูเปอร์เซฟสองสำคัญของอาริสันเลย ครับโจต้าให้มาซาร่ามาเร่งใหม่ลิเวอร์พูลทางขวาได้เตือนนะครับอเล็กซานเดอร์โน ของเพื่อนแล้วในกรอบอเล็กซานเดอร์โนเจอมีโคเลนโก้ครับมาสไลด์ดักไว้ได้ทันครับเป็นเตะมุมของลิเวอร์พูล
Number thirty-seven,
มีเปลี่ยนของฝั่งเอเวอร์ตัน ครับถอดการเนอร์ออกครับส่งทางด้านโกเมสลงมาแล้วก็
James Garner, to be replaced by twenty-one, Andre Gomes.
ลิเวอร์พูลครับเป็น ทางด้านอิบราฮิมาโคนาเต้ครับมาช่วยเกมรับ บอกใจเย็นขอเน้นๆแล้วครับช็อตนี้แม็กอลิสเตอร์ เปิดมาเป็นกาเบิร์ตโรบินช่วยเกมรับก่อนผมตั้งมาเราแจ็คแฮร์ริสัน นาดิสเก รีต่อครับอยู่กันสามคนข้างหน้า นานยูมาคืนคาร์บดูวิน แล้วเจอตัดเกมนี้ครับของฮาวิเอเลียดครับโอ้โหแล้วเหลืองมาครับ ตั้งใจชัดเจนครับฮาวิเอเลียด เบรกก่อน คือหนึ่งศูนย์ลิเวอร์พูลนี่ก็ไม่นิ่งนอนใจเพราะว่ารูปเกมที่นำครับกลายเป็นว่าไปตั้งรับแล้วเอเวอร์ตันตั้งเกมกลับมาได้นะครับ มีประเด็นครับแดนกลางครับต้องส่งโซบาไซครับลงมาแทนฮาวิเอเลียดที่โดนเหลืองไป ปรับแก้เร็วทันทีครับดูจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ด้วยครับเอเลียด ไปคีของเอฟตันทาคอฟสกี้เปิดเปิดมาคาร์บวินมงตั้งย้อนคืนอาริสเกผ่านได้นะครับซ้ายมีโคลิโก้มีโคลิโก้ให้ครับอังเดโกเมสคืน โอนาน่าให้กับอาริสเกอังเดโกเมสไปช้าครับแม็กลิสเตอร์แข่งกลับคืนมาได้ครับลิเวอร์พูลซาร่า โชต้าโชต้าวางซ้ายจะให้กับลุยดิอาสลึกไปครับติดอาชิยัง ต่างเรียงเดโกเมสใหม่ ถ่ายบอลมาที่มิโคเลนโก้ มิโคเลนโก้ดันยูมาโอ้โหเจอเจอจับลำหน้านะครับนาดันยูมา เร่งที่จะเติมเกมแล้วก็ดูกันมาเท้าขวาครับ เป็นปลายสตาร์ที่กลับมาไม่ทันนะครับโอ้เช็คแม่นยำเหลือเกินนะครับ ตีเส้นแบบนี้ก็มันชัดเจนนะครับ อ้างอิง ได้แม่นยำมากๆนะครับ ซาร่าจะตามไปเลยบอลแล้วก็ กลายเป็นว่าเป็นดีครับได้ลุ้นเตะมุมต่อครับลิเวอร์พูลแม็กอลิสเตอร์ อย่างที่จะดึงเวลาไว้บ้างครับว่ารูปเกม นำอยู่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยมีแรงฮึดกลับมาด้วยนะครับแล้วพวกเขาก็ยังไม่ได้ประตูที่สองที่ต้องการ แม็กอลิสเตอร์ ต้องดูผลคืนนี้ด้วยครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับเชลซีจะเป็นอย่างไรครับ ว่าลิเวอร์พูลจะโดนหนีห่างไปมากน้อยหรือไม่หรือว่าเป็นเชลซีที่กำราบอาร์เซนอลไว้ได้ครับ เราก็ทำคลิปแล้วฝากไว้ชมคู่นั้นกันด้วยนะครับเพื่อนๆเอาดูเกมกันต่อครับนาทีที่เจ็ดสิบห้าแล้วครับ เอโดบาที่ลุยอาสให้โชตาบังคือที่ดีอาร์สโอ้โหบริษัทติดทาคอสกี้ อืมเสียไปติดบล็อกก่อนครับลูกยิงของลุยอาส คืนมาของโชต้านี่ได้งานครับแต่ว่าโอ้โหจะซัดไปเสาแรกครับไปติดบล็อกของ นั่นเจมส์ทาคอสกี้ ได้ลุ้นแต่มุมครับลิเวอร์พูล ที่ที่เจสบแม็กลิสเตอร์บอกขอเปิดเข้าไปหลุนหน่อยมาที่เสาแรกได้ยิงไหมโอ้โหซาร่า จะลอยตัวตีลังกายิงก็ติดเขาบนลูวินครับ ตามไม่ห่างเลยครับแล้วโอ้โห โดนบอลด้วยแต่ว่าไปติดบล็อกตรงไหล่ด้านซ้ายของคาบาลูวิน หนึ่งประตูนี่ก็ไม่สบายใจครับเย็นครับ เพราะแม้แต้มจะเท่ากันกับอาร์เซนอลแต่ว่าประตูที่เสียที่ตามอยู่ครับ ถือว่าห่างเยอะเลยครับโจต้าตั้งขึ้นแล้วไปเข้ามือของพิกฟอร์ด ออกเร็วอย่างไรพิกฟอร์ดต้องควางควางมาตั้งไว้ถึงโอนาน่า อ่า หนีมาซ้ายก่อน เอาไปขอไปเองก่อนเจอขวางอยู่สองเปิดติดแม็กอาริสเตอร์แล้วก็ เอาเป็นโดนแข่งของฝั่งผู้เล่นของลิเวอร์พูลครับเป็นฟรีคิกจะได้ลุ้นของเอเวอร์ตัน ทาคอสกี้ ขอวางเข้าไปลุ้นเลยครับ ที่ที่แปดสิบ มีโอกาสที่จะตีเสมอได้นะครับถ้าลิเวอร์พูลยังรักษา หรือว่า ยังยิงประตูเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเอเวอร์ตันก็ยังมีลุ้นอยู่หากแม็กอลิสเตอร์ให้ที่ซาร่าโยงอยู่ฝั่งซ้าย เอาบอลไว้กับตัวเขาแล้วรอแม็กอลิสเตอร์ครับแล้วเดียสลิเวอร์พูลจะต่อตัวกลับมาผลเยอะกว่าแล้วครับที่ซาร่าซาร่าเจ้าตัวดีดมาที่โซบสไลด์โอ้โห ซานี่ก็มีโอกาสที่จะปิดเกมนี้ได้สูงเลยครับสองประตูต่อศูนย์จากโซบสไลด์ที่ สำรองมาแทนฮาเวียร์เลียดครับโอ้โหแล้วยิงสุดสวยครับเกมโต้กลับมา เราก็เห็นจังหวะหลุดมาแบบนี้บ่อยๆของลิเวอร์พูลแล้วก็ทำไม่ค่อยได้ครับแต่ว่าใน FC ยี่สิบสี่ ครับซาร่า ได้สายให้มาแล้วไม่ต้องจับเลยครับโอ้โห ซัดเต็มข้อครับมุมนี้เป็นอีกหนึ่งประตูสุดสวยครับจาก เอ ไอ ที่ จัดให้เราได้เห็นกันนะครับ โอ้สำหรับพุ่งสุดเหยียดเลยครับพิกฟอร์ดความแรงของบอลครับแล้วลูกก็หย่อยลงด้วยครับสวยงาม โอ้เป็นสองประตูต่อศูนย์กับประตูที่เยนคอปต้องการครับมาแล้วทีที่แปดสิบสามครับ ลองดูเอฟตันด้วยว่าจะ ลุยต่ออย่างไรกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่กับดูจะ พยายามสู้แล้วก็แต่ก็เร่งไม่ขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะลุ้นตีเสมอด้วยแต่ก็ไม่ผ่านมือของอลิสันเบเกอร์ นะครับแจ็คแฮริสัน เจอโรสันขวางอยู่ไม่ผ่านแล้วโจต้าเอาจะลุ้นปิดเกมแบบชัวร์ๆเลยหรือไม่ครับมาต่อได้เติมแล้วครับของแม็กอลิสเตอร์ให้กับดิอาสเจออาชิยังขวางอยู่แจ็คแฮริสัน ตั้งที่อาชิยัง กลับมาที่อดิสเกครับลิเวอร์พูลก็ถอยไปตั้งรับกันแน่นแล้วนะครับ แฟนเวต เอาซ้ายมิวคูเลโก้ มาถึงอาร์บิวโอดาน่าจ่ายมาอืมทาคอฟสกี้พลิกหลอกสวย นาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับทาคอฟสกี้ เพื่อขยับเราให้ไม่ได้ลิเวอร์พูลเช็คหลายลำหน้าอยู่นะครับแจ็คแฮริสันไปต่อที่อาชิยังเจอกับโรโบสันทำบอลลั่นแล้วโอ้โหทดหกนาทีด้วยครับว่า แต่ว่าตามอยู่ถึงสองประตูนี่ครับลิเวอร์พูลก็คงไม่ไม่เร่งแล้วนะครับเล่นที่แดนของตัวเอง โซบไซ โซบไซ ไม่ให้ไปข้างหน้านะครับขอรองบอลไว้เอโด นี่ครับโซบไซ อีกสามนาทีครับการทบลา เดโกเมส มาที่แรนเวต แรนเวตมาดิคริโก้ นี่ครับมามันเจาะเข้าไปไม่ได้เลยครับก็ เล่นกับเวลาไปครับอืมแต่ว่า นี่ลิเวอร์พูลก็ไล่บีบแล้วซาร่าไปแย่งได้ครับน่าจะเป็นโอกาส ที่จะได้ลุ้นประตูเพิ่มให้ลิเวอร์พูลซาร่าโยเข้าซ้ายเจอสกิดก็ยังได้อยู่แล้วปาแถวสองมีเอโด โดวนหาแล้วก็สินเป่าจบเกมนี้ไปเป็นว่าในการจำลองแมตช์การแข่งขันแบบนี้ครับลิเวอร์พูล บุกมาเอาชนะเอฟเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ของจริงจะเป็นอย่างไรอย่าลืมไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปของเรานะครับผมถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้กันด้วยอีกสักช่องผมเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเพื่อนจะได้รับชมก่อนใครผิดพลาดประการใดในแมตช์นี้ต้องขออภัยแฟนๆทางเอฟเวอร์ตันแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับไว้มาพบกันใหม่ในแมตช์หน้า แมตช์นี้ขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ